แม่เด้อ อ้าว ได้แล้วครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับผมทิศพันธ์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้พาคุณผู้ชมมาที่บ้านแม่ผมหอม แม่ผมหอมนะครับโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ อยู่บ้านระเบาะนะครับอยู่บ้านระเบาะอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับแม่ผมหอมวันนี้ ท่านจะปล่อยโค้งสุดท้ายว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาตามแม่ผมหอมไปพร้อมๆกันเลยครับผม โอเคครับ
สวัสดีครับแม่
สวัสดี
สวัสดี
จ้า
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับผม
ครับแม่ผมหอมนะครับวันนี้ก็เราเดินทางกันมาหลายคนหลายช่อง
จ้า
ครับ
นะครับผมเนาะนะครับวันนี้ก็มาตามนะครับผมสลับแม่ผมหอมของเราโค้งสุดท้ายนะครับ วันนั้นเรามาทำพิธีวันนั้นตรงกับวันพระด้วยไหมพี่
วันพระวันนั้นวันพระ
ใช่ไหม
อืม
น่าจะวันพระ
ที่เราตามมาต่องวดวันนั้นที่แม่ทำพิธีวันนั้นตรงกับวันพระเนาะ
วันพระ
แต่ก็ออกลาวไปด้วยนะวันนั้นนะแม่เนาะ
อืม
ปังมากเลยนะผู้ชม
ครับ
แล้วหลายๆท่านที่ได้ติดตามแม่ผมหอมนะครับก็จะรู้ว่าของแม่นี่เข้ามาหลายงวดแล้วนะ ทั้งเพื่อนบ้านทั้งรัฐบาลไทยทั้งที่ผ่านเนาะ
ครับ
ครับผมก็สลับครับ คักกันไปมาท่านผู้ชม หลายท่านมี เอฟ ซี ก็บอกว่าเขาชอบผมแม่มากเลยนะ เออ
ครับผม
ผม
ผมสวย
สวยผมสวย
ผมแปลกเนาะ
ใช่ครับผม
ไม่ได้มีกันทุกคน
ใช่ครับ
ไม่ได้ยุ่งเนาะมันเป็น
จ้า
เหมือนก็พับไว้เลยเหมือน
อืม เป็นไปได้ยังไงหลายท่านก็ถามผมมาอยู่นะ <laughs> แต่ผมก็
เคยเคยเห็นแต่เป็นก้อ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 นลงมานะแต่ว่าของแม่มันจะเป็นแถวลงมาสวย
เออใช่ อืม แล้ว วันนี้นะท่านผู้ชมครับก็อย่างที่ว่าเนาะนะครับเป็นโค้งสุดท้ายของงวดวันที่หนึ่งคุณแม่มีความฝันอะไรไหมครับโค้งสุดท้ายวันนี้
แม่มี ไปวัดเมื่อวาน
ครับ
อ๋อไปทำบุญ
ไปทำบุญ
ครับ
ได้โค้งสุดท้ายมา
อืม แต่ไม่ไม่ได้ฝัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะปล่อยไม่ได้ไม่ฝัน
อืม แล้วหลังจากที่แม่ขึ้นไปที่เรามาวันนั้นเนี่ยที่แม่ได้อะไรนะเขาเรียกว่าเป็น
กุญแจโอ้ย
ไม่ใช่เอเป็น
อ๋อพวง
ชุด
พันในปุ
ชุดไหว้นะที่แม่นำขึ้นไปบนห้อง
โอ้ชุดไหว้
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับแม่ที่เราไม่ได้ขึ้นไป
ฝันดี
ฝันดีเลย
ฝันว่าขับรถสีขาวขับรถยนต์ด้วย
อืมโอ้ได้ขับรถด้วยโอ้
โอ้ ฝันว่า
ขับรถ
รถสีขาวจำทะเบียนได้ไหมแม่
จำไม่ได้เพราะ
อ๋อ
พ่อแม่ขับรถแล้วแม่ก็ลงมาแล้วก็มา ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเองเนี่ยมันหัวมันหลุดหมดเลย
อืม อ๋อ
หัวหน้ากากมันอ่ะ
อืม
หัวหลุด
มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
หลุดออก
เออหลุดออกมอเตอร์ไซค์ใหม่
เอา รถมอเตอร์ไซค์ใหม่มีทะเบียนเนี่ยไหม
ก็ทะเบียนมันยังไม่ได้
อ๋อ
นี่วันที่
อืม
อะไรสามสิบเนอะเขาให้ไปเอา
อ๋อ
ทะเบียนนี่เดี๋ยวจะได้โค้งสุดท้ายนี่
ต่องวดหน้า
โอ้
งวดหน้า
ทะเบียนต่องวดหน้า
จะแม่แม่จะให้เออไปแล้วอะไรเอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ให้บอกวันนั้น
นะครับผม
พวงกุญแจอะที่แม่
โอ้แม่
พวงกุญแจ
เพราะ
ให้อยู่
ให้อยู่
กุญแจ
ที่ พวงกุญแจวันนั้นอะไรนะ
ยังไม่ได้ให้อันนั้นแม่ฝัน
ยังไม่ได้ให้พวงกุญแจแม่ยังไม่ได้ให้แม่ยังไม่ได้ให้เลขอ่ะ
ที่แม่ให้ตอนนั้นแม่ฝัน
เรียกฝันอืม
อันนี้เลขพวงกุญแจที่แม่ฝันอันนี้คือแม่ยังไม่ได้ให้
เออ เออ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
พวงกุญแจมันเป็นพวงกุญแจแม่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยแต่ว่า
ครับผม อืม
แต่ว่าแม่ขับรถสีขาวว่าถอยไม่ได้นะแม่จะเดินแต่หน้าไป <laughs> ขับ
อืม
ว่าถอยไม่ได้ใส่เกียร์ถอยก็ไม่ได้ว่า
อืม
ไปเดินหน้าเลยรถปิกอัพใหม่เลยนะปิกอัพสีขาวอ่ะขับได้ยังไงอ่ะ
อืม
ใหม่แกะกล่องเลย
ขับได้แบบฝันนะในฝันนะขับ ไปริ้วเลยว่าโอ้ขับ
ครับ จากที่แม่ขับรถไม่เป็น
เออไม่เคยขับหรอก
แต่ก็ในความฝันขับเป็นและได้ครอบครองด้วยใช่ไหมครับโอ้โหโชคใหญ่นะครับเนี่ย
เออขับเป็น
ผมว่านะ
แต่ว่าโชคใหญ่
จะแตกสองตัวสามตัวเลย
อืม
อืม
ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ก็สองล้อเนาะ
แล้วแล้วพวงกุญแจแม่
แล้ววันนั้น พวงกุญแจมันมีห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
แม่ซื้อไว้แล้วหนึ่งใบ
อืม
อืม
พวงกุญแจใหม่รถใหม่ลูกสาวออกให้ลูกชาย
ครับ
เออเนี่ยแหละ เออเป็นพวงกุญแจที่แม่ใช้อยู่วันนั้นมันออกรถเครื่องเออมันออกเครื่องรถไง
อืม ครับ
แปดหกห้า
โอ้โหเต็มเต็ม
อืม
เลย
เต็มเต็มเลย
เออสามตัวเต็มเต็มเลย
ครับผม
ทีนี้แม่จะให้เลขพวงกุญแจ
เรียกพวงกุญแจนะครับ
เลขพวงกุญแจมันที่ใช้อยู่นะมันห้าสามศูนย์
อืม
แต่ว่า งวดนี้มันจะมีแปดนะศูนย์มาอีก
อืม
เลข
แปดก็มีศูนย์ก็
แปดก็มี
ครับ
จะมาอีก
ศูนย์ก็จะมาอีก
นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ศูนย์จะมาอีกนะงวดนี้
อืม ครับ
ไม่รู้จะมาบนหรือล่างนะ
แล้วก็แม่
แต่มั่นใจศูนย์
เหมือนแม่มั่นใจมากเลยใช่ไหมศูนย์
อ๋อ อืมมันใจสุด
ศูนย์ มั่นใจ ศูนย์มาอีก
ศูนย์อะไรหรือเปล่า
งวดแล้วไม่ได้มาเนาะ
มา
งวดที่แล้ว
อะ
มา
มาแม่
เหรออ๋อศูนย์ห้าไงเนาะ
เราเราไปที่ ตรงนั้นนะ
จ้ะ
ครับที่
อ๋อใช่ใช่
ชาร์จเฉียดไปแต้มเดียวเนาะ
ทุ่งนา
ลืม
ครับ วันนี้มีศูนย์อีกแล้วฝันเห็นรถสี่ล้อไม่ใช่สี่ศูนย์ศูนย์สี่วะเนาะ
เออใช่ มันเป็น พอมันได้ขับ รถไอ้ทีละครั้งนะมันจะเป็นหนึ่งนะ
อืม
เออมันจะเป็นหนึ่งเพราะเรา
อืม
อืม
ขับรถยนต์แล้วมาขับมอเตอร์ไซค์น่ะ
ครับ
เออมามามาขับมอเตอร์ไซค์เลยที่นี่ รถใหม่เลยหน้ากากมันหลุดหมดเลยหน้ากาก
อ๋อ
อืม
เนี่ยรถแม่เนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับ
อืม
เออ ก็เลย
หน้ากากหลุดหมดเลย
ไม่ว่าแล้ว ไอ้จะมันจะมี
หลุดออก
เออหลุดออกหมดเลย
แล้วก็ออกจริง
เออมันก็จะออกไม่
เออ
ๆมันก็จะออกจริง
ออกกันเนาะ เออ
อืม
ๆนะครับ
มันเหลือพวงกุญแจนี่แหละยังไม่ได้ให้เลขอ่ะ
อืม
สามตัว
เออห้าสามศูนย์
อืม
เสียดายเนาะทะเบียนน่าจะมาทันเนาะ
ใช่
ทะเบียนได้สามสิบ ก็ให้
ทะเบียน
สามสิบ
ไปเอา
ได้วันที่สามสิบมันก็เข้ากับแม่ฝันสามศูนย์
อืม
นั่นแหละ
เออ
เนาะ
อ่าฮะใช่
นั่นแหละเขาว่าเขาให้ไปเอาสามสิบ
อืม
ครับ
อืม
ทะเบียนรถ
แต่ฟันตรงว่าแม่ฟันดีด้วยเกี่ยวกับเรื่อง
มันไม่ได้บังเอิญเลย
อืม
กุญแจด้วยเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ไขกุญแจให้กุญแจ สองพวงบ่แม่วันนั้นที่แม่ฝัน
เออได้ได้สองสองอัน
ได้กุญแจสองพวง
ครับเกี่ยวกับเรื่องกุญแจด้วยเนาะ
กุญแจกุญแจไอเป็น ไอรูปสิงห์ด้วย
รูปสิงห์
อืม
อืม
เขาสลักกุญแจนะเป็นรูปสิงห์หัวสิงห์เนี่ย
อืม
อืม
อันนี้ฝันตรงงวด
แต่นี่สงสัยว่าจะมาไอ้ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยมันเลขนะมันจะสลับกันได้
อืม
ถ้าถ้าแม่เคยให้นะเลข
อืม ค่ะ
ครับ
นะเคยถ้าซื้อนะจะซื้อตาม
พูดออกก็ได้
ก็ลองได้เนาะคุณผู้ชมนะครับก็ถือว่าฝันของแม่เกี่ยวข้องกับรถรถ
รถ
แล้วก็กุญแจอะไรมาตลอดจนถึงโค้งสุดท้ายแม่ยังฝันว่าได้ได้รถไปขับรถอีก
ขับรถอีก
อืม
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แม่ก็
ขับจนหลุดอ่ะหัว
หลุดอ่ะ
เออ
หลุดอ่ะ
แล้วก็หลุดแล้ว
ขับจนหลุด
อืม
หลุดหรือว่าออกหรือว่าหล่น
ใช่
หรือว่าออก
หลุดหล่น
นะครับ ก็ไม่แน่นะ
ออกหลุดหลุดออกอ๋อเลขออกแล้วกัน
หลุดออกจากอันนี้เลยหน้ากากมันอ่ะ
ค่ะหน้ากากหลุด
อืม
อืม
ออกจากแผ่นมาเลย
มันเออหลุดออกหมดเลยมันเหลือแต่โครงมัน
อืม
ครับ
แสดงว่าเลขออกแล้วหลุดออก
แสดงว่าเลขออกเนาะ
อืม
หลุดออก
เลขออกในพวงกุญแจก็เป็นไปได้นะ
เรียกในกุญแจมี
เนาะ
มีห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
สวยงามนะครับ
แล้วทะเบียนรถที่แม่ขับรถกระบะน่ะแม่ก็ไม่มัน
ไม่
ไม่เห็น
คือไม่มีทะเบียนเนาะ
จำไม่ได้อืม
ไม่ไม่ได้เห็นไม่ได้
อาจจะให้กับเลขกุญแจแม่ก็ได้
ไม่ได้ดู
เออสสงสัยนะมันมัน
เดี๋ยว แต่ว่าแปลกนะคนไม่เคยขับรถพิกอัพมันได้
ใช่
เออขับ
ขับเอง
ใช่
เป็นรู้ว่า
เหมือนได้ครอบครองจริงๆเลยเนาะ
อืม
แสดงว่าโชคใหญ่เนาะแม่
งวดนี้สามตัวตรงๆเนี่ย
ได้ขับรถยนต์
ขอให้แตกเนาะสามตัว
ให้แตกสามตัวตรงๆ
ในโค้งสุดท้ายเนาะงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกแปดนะคะแนวทางของแม่ผมหอม
ทำพิธีเหมือนแม่ปลื้มอะไรนะครับ
องค์ลงมาร้องไห้เลย
องค์ลงมาร้องไห้เลยนะวันนั้นนะครับเป็นบรรยากาศที่แบบผมเห็นยังร้องไห้ด้วยเลยปลื้มปิติ
โอ้ สังเกตดูแม่จะเลือกเอาหมึกสีแดง
ดีใจ
อันนี้โค้งสุดท้ายแม่ให้เลขใหม่
ครับผมอืม
มดมดติดเลย
หมดติดแล้ว
เปิดอีกข้างหนึ่งแม่เปิดบ้านเลย
บอกแม่แม่เด้ออ้าวได้แล้วครับศูนย์ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
ตัวเดียวด้วย
นี่ตัวเดียวเลขที่แม่
มดติดบ่
ไม่กระดาษมันสีจางด้วยน้องก็เลย
หนึ่ง สี่ หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ห้า
ห้าสามศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้า มันไม่ค่อยติดแล้วแม่
อืม
มันต้องสีน้ำเงินแม่ลองสีน้ำเงิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ก็ได้อ่ะ ดูเอา
แม่บอกว่าแม่ชอบสีแดงก็จัดให้แม่สีแดงไปเลย
ชอบสีแดง
แขนพับใส่ไหมนะมันไม่ค่อยเห็น
ห้าสามศูนย์กับห้าสามศูนย์กับหนึ่งสี่
เนาะ แต่แขนพับใส่ไหมนะแม่ไม่ค่อย
หนึ่งแดงที่มณีนะ
อืม จะมีโชคเพราะแม่ฝันมัน ฝันเกี่ยว กับไอ้ที่ที่ที่แม่ให้ไปนะ
อืม
อืม ฝันต่อๆกันคล้ายๆกันเลยตลอด
ได้ ได้ แม่ฝันว่าเกี่ยวข้าวด้วยเกี่ยวข้าว
อืม เกี่ยวข้าว
อืม
ก็ต้องฟันเกี่ยวเกี่ยวหมดเลย
อืมเกี่ยวหมดเลยฝันว่าเกี่ยวข้าว
ครับ
เออมันก็ชัดแล้ว
ครับ ฝันว่าได้เกี่ยวข้าวด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ
อืม
ดูนะครับ
ห้าสามศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้านะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมสำหรับแม่ผมหอมนะครับที่
ห้าสามศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้า
เอฟ ซี ได้ติดตาม นะครับผมวันนี้เราก็มาติดตามถึงบ้านเลยนะครับผม กลัว เอฟ ซี จะพลาดนะครับ เลขสวยมากเลยนะ มีแม่มีตัวไหนที่ชอบมากที่สุดไหมครับหรือ ชอบทั้งหมด
แม่ชอบหนึ่งห้า
ชอบหนึ่งห้า
ชอบหนึ่งห้า
กับหนึ่งสี่
หนึ่งห้าหนึ่งสี่
หนึ่งห้ากับหนึ่งสี่นะครับแม่ชอบเป็นเป็นล่างนะแม่เนาะ
ชอบหนึ่งห้ากับหนึ่งสี่ อืม
อ๋อแม่ชอบเป็นเลขล่างนะครับผม ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชม นะครับโปรดใช้วิจารณญาณเพราะว่าแม่ได้จากเอฟ
ครับก็ขอบคุณ
ซี แล้ว
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเลขแม่ผมหอมประมาณนี้นะครับ
เขียนให้ เอฟ ซีนะครับ
ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ
เขียนไปสี่
โค้งสุดท้ายแม่ผมหอมนะครับก็ได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับชอบก็จัดไม่ชอบผ่านได้นะครับแม่ผมหอม
สี่ศูนย์ อืม
เพราะว่า
ตามให้ทุกงวดนะครับ
แปลตามความฝันเนี่ย
อ่า
เป็นความฝัน
ลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม
อืม